สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับปีไอ้นะครับ วันนี้เรามาดู บ่อหมู่บ้านป่านินน้อย
เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อ <laughs> ตึกน้อยก็มีใหญ่ก็มีนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้มันใหญ่เนาะ
ปลาลิ้น
ปลามาเอพอหนองหมู่บ้านนะครับอันนี้ หนองบริเวณหมู่บ้าน วิถีนะครับ หลากบวบ <laughs> ส่วนมากปลาตัวใหญ่นะครับมาถือปลามาดูบรรยากาศนะครับ
นี่ปล่อย3 ปีเนี่ยปลา
ตัวใหญ่ขนาด <laughs> ปลาพิเศษปล่อย3 ปีแล้วครับพี่ไอ้
เขาไว้หลับอีกอ่ะ เขาไว้หลับอ่ะ
ปล่อยทำไมเนี่ยหัวเนาะ
ปล่อย ปลาตะเพียนไม่ไหนถึงว่าบ่อ
ซื้ออยู่ให้เขาขาย
ขายซื้อปล่อยละ
ซื้อ
กิโล40 40
เดี๋ยวไปเอาถังบ้านมาก่อน
จ้างพอใส่น้ำแล้วก็ไปปล่อยเลย ถ้าไปเจอในบ้านนี่ตายแล้ว
เอาใส่ตัวไอ้ มันแออัดอ่ะ มันจะ
ปล่อยนักน้ำเนาะ
มาจากมา ปลาขาวนั่นปลาสร้อยปลาเบิร์
ไรแบบกึ่งนะ
ก็มีอะ ถ้าได้อันละปลาอันนั้น
ปลาเพี้ยน
ปลานี่มันอาจจะมันใหญ่ฮะ
ปลานี่ปลาขยาย ปลานี่มาจากนี่ปลาพันธุ์ขยาย มันเป็นปลามันแหละ มันเป็นปลาหมันเหรอ ปลาขยายอย่างนี้ พันธุ์ขยาย
มันเกิดลูกออกมาติ๊กๆ
ปลาดู
ปลาดู อิ่มกับใครแล้วปลาเนี่ย
เจ๊กามีหัวมาใส่มา
ขายกิโลนึงน่ะ ตัวน้อยอีก
ถ้าจะหิงนั่นแหละ เอาก่อ
ครับ ไปมาดูบรรยากาศนะครับ หาปลาหนองหมู่บ้านนะครับ บ้านวิถีเองนะครับ <laughs> บรรยากาศพรุ่งนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันที่ 13 นะครับ มาที่อ้ายมาผ่อบรรยากาศกันนี่ สมัยเป็นการลากอวนนะครับ <laughs> ลากอวน เดี๋ยวเอามาดูนะครับ แต่อย่างจากที่เราดูปุ้นมาแล้วรอบละนะครับ เดี๋ยวเอามาดูนี่แหมกำหนึ่งนะครับ ปลาตัวน้อยก่ะ เดี๋ยวไป <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับ ได้เยอะก่อนครับ
ตีนมันยิงออก ซอยมันห่าง ปะแรงมันห่าง สาวตีนออก สาวตีนขึ้นเลย
ปลาตะเพียนนี่มันหลาบได้ก่อ
โอ้
แดงอะ หัวเนี่ย เก่งกันเลยระวังไง
หัวมีตรงไหนบ่ฮู้นี่มาหลาน
เอามา เอามาเลย เอามาเลย
<laughs>